เฮ้ย เดี๋ยวอะไรลอยฟ้า
ไง
น่ะ
เรือไงครับเรือ
เดี๋ยว
ฟอร์ดเรือฟอร์ด
ไม่ เอ้า บินไปดูนละ อ๋อบินกลับมาละ แล้วก็บินไปดูนละ
บักไงบัก
อะไรวะนะ
ใช่
เอาไหมครับสีเหลืองเนี่ย
ไหนก็ตัวเดิมไหม
ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิม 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 จอดไหม
จอดไหมจอดนะ
จอดดิ เอาดิ เราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
เอาสตาร์ยิงเลย นี่ครับเดี๋ยว
เอาอะไรเอาอะไรยิงนะ
กระทาเอากระทากระทา
สตาร์เนี่ยเราเยอะเนี่ย
อ๋อ โอ้โ
เฮ้ย
อุ้ย
ห
เรียบเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาเดไม่
เฮ้ย
เฮ้ยหมาหมาหมา
เอาเด
อ่าเออเออเออ
หมา
โอเคปกติดี
เดี๋ยววิทย์เรือวิทย์น้ำก่อนวิทย์น้ำ
ได้เหรอคุณ เอาได้เอ้ยได้เฉยวะเอาบ้างดิ
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยน้ำท่วม โอ
เออ้
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ควันปืน
จริง
อืออืออือ
ๆอืมอืม
สามสอง
กุลาจังสองตัว
อืม น้องมาอีกแล้ว
น้อง น้องอยากเป็นวีทูเบอร์ ฟิล โดนอ้ามหนึ่งกำละ ไม่นะเป็นไม่ <laughs> วิญญาณหลุดไอ้เหี้ย ของหมดแล้วเหรอ
ยังยัง
เยอะไหมครับของ
กะโหลกสามชิ้น
แค่เนี้ย
ใช่